ครับวันนี้พานักเรียนมาเก็บขยะแล้วก็ทิ้งซั้งทำบ้านปลาครับ หลายลำนะครับ โอ้นับอยู่นู่นก็ไม่ครับ ประมาณสิบกว่าลำได้ครับวันนี้ ทิ้งซั้งด้วย ทิ้งซั้งทำบ้านป่าและเก็บขยะ ไปครับ เดี๋ยวไปทำที่เปิดที่สะพานป่า นักเรียนมารอแล้วครับนักเรียนอาจารย์
นะซึ่ง แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ให้กับสถานศึกษาให้กับโรงเรียนบ้านหนองม่วงนะฮะ การที่ เรา ทำกิจกรรมพวกนี้ก็เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมทั้งนั้นเลย
บี วาย ซี ต้องสร้างเสริมอย่างสร้างสรรค์ด้วยมือเรา เย้
รู้เก็บขยะ เราไปทิ้งซั้ง ไปครับ ถึงแล้วครับตัวแรก มาแล้วครับเรียบร้อย น้ำมันเดียวนะน้ำมันเอาเกลี้ยงนะ อ้าว <laughs> ไม่แกรอนโผล่กันนะ <laughs> เรียบร้อยครับไปตัวต่อไปครับ เก็บตัวทิ้งครับ ถอยหลังหาตำแหน่ง อันนี้ลูกที่สอง มาบังกล่องเขาอีก ถึงแล้วครับไปแล้ว ใครบอกมิด ใครบอกมิดเราทิ้งให้ผู นี่ครับกำลังดีครับ เรียบร้อยครับ ลูกที่สอง ตัวที่สามครับ เรียบร้อย อ้ายย้ายกองครับ กองที่สี่ครับมาแล้ว รับอ่าเรียบร้อยสวยงาม แบกกันอ่ะ เรียบร้อยครับกองที่สี่ ชนนะชนชนแล้วชนขาดสองเลย เรียบร้อยครับเข้าไปในทีนี้ ปลาอะไรอ่ะ
ทางเหลือง
ปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อยสายลอยเลย
เดี๋ยวแน่
อ้าวทำไม่ได้ไม่ต้องการแบบนี้
เหมือนว่าจะไอ้นี่แล้วโดนอวนโดนอะไรไปน้อยครับ มันต้องเต็มทุกอันครับผมนี่แล้วมาเต็มทุกอัน
ชุดที่แล้วเนาะหกตัว
คือเบ็ดเนี่ยตาเบ็ดมีสิบอันก็ติดสิบตัวครับ
อยู่มันมันอยู่ที่ไตไม่เกี่ยวปลาหรอก
โอ้จบเลย เฮ้ยวัดที่แชมป์นะ
โหลครับ
แชมป์อะ
เออตอนนี้ปล่อยเหลืออันสุดท้ายแล้วตอนนี้พาคนมา
เสร็จร้อยครับต้นที่ห้า เสร็จเรียบร้อยห้าต้นครับ กลับไปไหนแล้วครับ ไปแล้ว